กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะ ZAGAMOTO หนึ่งสองแปด นะ ก็กิจกรรมที่สามารถกลับมา return มาได้อีกครั้งนะครับ กิจกรรมของ บี เอส ที่กลับมาในช่วงวันที่ วันอะไรอ่ะ สักวันหนึ่งอ่ะ หยอกหยอกหยอก ก็จะขึ้นวันที่ไว้ให้นะครับ แล้วก็ ขึ้นเพจ Official ไว้นะ ก็เป็นโค้ดของ KOFFST นะ เพื่อทำการเปิดสุ่มได้โลหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะเขาไม่ให้สองโลหรอก ถ้าเขาให้สองโลก็ หลอมๆอยู่ มีโอกาสได้อยู่ อย่างมากครับ เกมเติมเงินนะ เนี่ยการกลับมาที่แข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับ กิจกรรม บี เอส นะ ชิซุเอะผม ถึงเก้ารอบแล้ว แต่มาดูช่วงของคานิวาลครับ แพลตินัมนะ ก็การเซต ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอะ ใช่ ถามว่าน่าสนใจไหม ไม่ นี่นะครับ โทเค็นสุ่ม fighter คูณสิบ ฉลอง global ยี่สิบ ล้านดาวน์โหลดนะ เป็น fighter ของ บี เอส นะครับ มาดูว่าเราจะได้อะไร เกลือก็เกลือ ไม่เกลือก็ตามนั้นแหละครับ เอ้ย เลือก pick up ได้ด้วย เฮ้ย จี้เซ เฮ้ย แต่เรามี บี เอส ของอีกนิดอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ชอบสาย บี เอส ตอนนั้นผมก็เลยไม่ได้เก็บ จะมีคาสลิส มีกรีซ แล้วก็มีซีโร่ สามตัวที่ผมยังไม่มีนะ แต่อีกนิดผมมี และอีกนิดผมก็ไม่เล่นด้วย เพื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่เราจะเก็บเจ้านี่ครับ ซีโร่ ดูกันว่าจะออกไหม ไม่ออกก็ได้นะ ผมได้หมดเลย โอ้โห แดงสี่ ไม่ต้องดูแล้ว นี่ก็ ให้เลือก pick up ได้ด้วยอ่ะ ผมอยากเก็บการ์ดของกรีซไว้ครับ เขาเป็นบอส ระดับสีเขียวนะ กับ ซีโร่ จริงๆเราไปเก็บการ์ดของ อิงลิชก็ได้ครับ เรามีตัวละครเขาอยู่แล้วนะ ขอสุ่มหน่อยแล้วกัน อยากได้จริงๆอ่ะ รอบนั้นสุ่มก็ไม่ออก แดงทุกรอบ เกลือหรือเปล่า ถามใจเธอดู เจ็ดพันจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย ม่วง มา ต้องมาเร็ว ต้องมาเร็ว ต้องมาหรือเปล่า
決まったな。
ฮัลโหล
戦う最中に目を無視か。どこまでも付き合って。遊びはもう終わりだ。見せてやる。
มา
まだまだよ。
この力、
นี่แหละมาแล้ว
イグニス様に捧げます。おい。
ซีโร่ original นะครับ เป็นตัวละครที่ หนึ่งใน พี วี พี ที่ god ระดับต้นๆเลยนะ
やれやれ。
ถ้าไม่นับพวกตัวละครพวก collabo ตัวใหม่ ชุดพวก เขาเรียกว่าอะไรอะ พวกดิสซี่อย่างเงี้ย พวกซอครับ สุดยอดมาก ใช่ ขอลองการ์ดหน่อย อยากรู้ว่าออกง่ายไหม แค่นั้น ไม่รู้ว่าการ์ดเป็นอะไร อุ้ย อีกนิดออก คุ้มอยู่นะ ทำไปเล่นไป ผมว่าผมต้องเสียเวลาไปปั้นอีกนิดแน่เลยอะ เพราะผมยังไม่ได้เอาเวคขั้นหนึ่ง แต่ผมมีชิ้นส่วนเขาอยู่ อยากสุ่มให้ออกของเจ้าตัวซีโร่มากกว่า ใช่ ขอสักทีหนึ่ง ถ้าได้ไปจะดีใจมาก เฮ้ย เอาจริงดิ
俺様には勝てねえよ。
震えているのか。まあ、
กรีดเหรอ
震えられるのも今のうちだろう。
กรีดฮาวเวิร์ด บีเอสปะ
絶望。
เออ สวย ใช้ได้อยู่ครับ ใช้ได้อยู่
華麗に行く。さっさと。いい目。
ออกจากตู้สุ่มแล้วยังไงก็มีโอกาสออกพวก
行くぞ。遊びは終わりだ。
忍びの道に危険はつきものよ。十。
บีเอส ตัวอื่นอยู่แล้ว
任務完了。
มายมพูผมไม่มี เอ้ย มายมพูผมมีแต่ผมไม่ได้เล่น เออ เออ ตู้นี้สนุกอยู่ อ้าว แต่กิจกรรมมีแค่สี่วันเองแฮะ เรทดรอปเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งจุดแปดเลยเหรอ ว้าว เรทดรอปรวมตู้นี้ของ ตู้นี้ก็สี่ตัวนี้ คาสลิส กีส อีกนิด แล้วก็ซีโร่นะครับ จะอยู่ที่ สองจุดสี่ ค่อนข้างเยอะนะ ใครจะมาสุ่มก็สุ่มได้นะครับ ผมคิดว่าก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ ค้างอะไรลูก อืม พื้นที่เต็ม ตามนั้นแหละครับ ต้องไปเคลียร์อีก กระเป๋าผมมีแค่หกพันใบเอง ผมไม่ได้อัพอะ เข้าอะ เกลือ นี่มัน นี่มันเกลือ สุ่มให้หมดเลยก็ได้นะ ค่อยไปเก็บใหม่ ไม่ต้องลุ้นเลยก็ได้ครับ โอ้ ทำไปเล่นไป เกลืออยู่นะ ช่วงหลังมาก็เกลืออยู่ ใช้ได้เลย สองเปอร์เซ็นต์อยู่ไหน คาซาลงคาซาลิส คาซาลิสอะ ออกไหม ซีโร่ก็ได้
この力、イグニス様に捧げます。
เออนั่นแหละนั่นแหละ
来い。
สวย
見せてやる。
努力する天才のわいが負けるわけあらへんやろ。
นี่คืออัจฉริยะที่มีความมุ่งมั่นไม่มีเหตุผลที่จะยอมแพ้หรอก
これが最俺の番か。
ตัวละครที่เอาไปลงดันเพื่อเอาเงินนะ ก็ใช้ได้นะ ดูเพชร เซตการ์ด จีส ก็เป็นกิจกรรมที่ถ้าใครอยากเก็บก็เก็บนะครับ เพราะว่าอันนี้แต้มกิจกรรมอ่ะ กฎของคอนเทนต์ได้แต้มก็คือได้รับ memory นะ จากคานิวัลต่างๆ เอาเลยกฎเงื่อนไขกิจกรรมอาจเปลี่ยนแปลงแต้มในแต่ละกิจกรรมนะครับ ได้รับแต้มก็อยู่อย่างนี้นะ Bronze Silver Gold Purple B S S S นะครับ เอส เอส นี่จะสูงสุดจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย แต้มนะ ค่อนข้างเยอะเลย พวกบัตรเชิญแห่งมิติก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอง ค่อนข้างน้อยนะครับ น้อยมากๆเลยแหละ อืม กล่องเลือกการอัพ อัพ อัพอะไรอะ อัพเลเวลสกิล สองจุดห้า อยู่เท่าไหร่ แต่ถ้าได้เซตการ์ดนี้ เซตของแพลตินัมนี้ก็คุ้มอยู่นะ เอาไว้ใช้นะ จะได้ใช้เปล่าอีกเรื่องนึงกิจกรรมชีช้ำกะหล่ำปีนี่ นี่นะ กิจกรรมใหม่ก็จะมีแค่สุ่มพิเศษไฟเตอร์นะครับ กับสุ่มพิเศษ Battle Card นะ ที่อัปเดตเข้ามานะครับ ผมไม่แน่ใจของส่วนนี้เดี๋ยวผมเช็คให้ดูแล้วกันว่า สามารถใส่คูปองได้ไหมหรือเขาให้เราเลย ต้องดูครับต้องดูเนี่ย K O F F S T ป่ะ เออ นี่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 อันเนี้ย เป็นโค้ดนี้นะ ถ้าใครเล่นอยู่ก็ใช้โค้ดนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะ สุ่มอีกโลนึง อยากได้ซีโร่สักสองดาวได้ไหม โลภ โลภมากเกลือ จี้สิ แต่ค่อนข้างคุ้มครับตู้นี้ ไม่ได้แย่เลย ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ครับ มันมีแค่นี้ อีเวนต์มันเพิ่มเข้ามา มัน มันไม่ได้เยอะอะไรครับ ก็เพิ่มเติมนะ ส่วนของ Battle Pass นะครับ เหลืออีกเจ็ดวันนะครับ ใครจะเติมก็เติมนะ ขั้นสูงก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าเท่าไหร่ พันแปดนะ ขั้น ขั้นเล็กก็ ร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ ทุกครั้งเลยนะ เวลาผมอัดคลิปก็จะเจออย่างนี้ ก็สีสันนะ ผมไม่ขำเลย ขอบคุณที่รับชมครับ แต่เราจะมาเกลือกันอีกนะ ถ้ามีโอกาส จะมีโอกาสได้เกลือหรือเปล่า ฮัลโหล